สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ VET Edutainment อีกครั้งนะครับ แล้ววันนี้ผมก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้ฟังอีกแล้ว โดยเรื่องราวในวันนี้เนี่ยก็ได้แรงบันดาลใจมาจากการที่หลายๆ ครั้งหลายๆ คราวเนี่ยก็จะมีคนหลังไมค์แล้วก็ส่งข้อความมาถามผมว่าปลาป่วยทำยังไงดี อันเนี้ยก็ต้องบอกว่าถ้าปลาป่วยพาไปหาสัตวแพทย์นะครับ เพราะจากประสบการณ์เนี่ยผมพบว่ายิ่งไปหาเร็วได้รับการรักษาเร็วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะหายได้มากกว่าปลาที่ป่วยแล้วก็ทิ้งเอาไว้เป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับ หลายๆ ครั้งเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างของร่างกายที่ไม่สามารถที่จะคืนกลับมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็พาไปหาสัตวแพทย์ตั้งแต่เนิ่นๆจะดีที่สุดนะครับ แต่หลายๆ ครั้งเนี่ยผมก็พบว่า ผู้เลี้ยงก็จะมีสูตรยาที่ไปปรึกษาที่นั่นที่นี่มาเป็นการรักษาด้วยตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขอยาปฏิชีวนะมาจาก ฟาร์มเพาะเลี้ยงหรืออะไรก็แล้วแต่ พวกนี้เนี่ยมันมักจะเกิดปัญหาเวลาที่สัตวแพทย์รับเคสต่อแล้วมันเกิดปัญหาของเชื้อดื้อยาหรือว่า อาจจะมีการใช้ยาไม่ถูกต้องกว่าจะมาถึงมือเราเนี่ยยาตัวนั้นก็เกิดการดื้อไปแล้วเป็นต้นนะครับ ทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยผมก็เลยคิดว่าตรงนี้ในเบื้องต้นผมคิดว่ามันมียาแล้วก็สารเคมีอยู่ชนิดหนึ่งที่อาจจะ แนะนำให้ใช้กันเองเป็นเบื้องต้นได้ นั่นก็คือเกลือนั่นเองครับ แล้วผมก็แนะนำว่าควรจะมีติดบ้านเอาไว้เป็นยาสามัญประจำบ้านเลยทีเดียว ในทางเคมีนะครับ เกลือก็คือสารประกอบของอะตอม 2 ชนิดที่มาเชื่อมกันด้วยพันธะไอออนิกนะครับ แต่ว่าเกลือที่เรารู้จักกันดีก็คือเกลือแกงเนี่ยเป็นการเชื่อมกันของโซเดียมและคลอไรด์ สารทั้งสองชนิดนี้เป็นสารที่ไม่ได้มีพิษต่อเซลล์นะครับ เพราะว่าปกติก็จะล่องลอยอยู่ใน ร่างกายของสิ่งมีชีวิตอยู่แล้ว เรียกว่ามันปลอดภัยถึงขนาดที่ว่าเราสามารถเอามาปรุงเป็นอาหารมาใส่ในอาหารให้เรารับประทานได้เลยแหละ ก็จะเป็นส่วนของเกลือแกง ในขณะเดียวกัน นอกจากที่เราจะมารับประทานแล้ว เราสามารถเอามาประยุกต์ใช้ในการส่งเสริมสุขภาพของสัตว์น้ำได้ด้วย จริงๆแล้วเกลือในท้องตลาดที่เราสามารถหาซื้อได้เนี่ยมีหลายชนิดนะครับ ไม่ได้มีแค่เกลือแกงที่พูดถึงนะครับ อาจจะมีตัวของเกลือทะเล ซึ่งเกลือสำหรับทำน้ำทะเลเทียมในที่นี้ก็จะมีไอออนหลายอย่างผสมปนเปกันเยอะมาก ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับ แต่ก็อาจจะต้องมีเงินหนานิดนึง เพราะว่าราคาค่อนข้างจะสูง ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็อาจจะใช้เป็นส่วนของเกลือแกงนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเกลือที่ราคาถูกกว่านะครับ แต่ว่าอาจจะต้องเลือกนิดนึงว่าพยายามเลือกอันที่เขียนว่าไม่ได้เติมไอโอดีนจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าไอโอดีนเนี่ยถ้าหากว่าปลาได้รับมากเกินไปก็มีความเป็นพิษเกิดขึ้นได้เหมือนกัน ส่วนเกลือที่ขายอยู่ตามข้างถนนตามข้างทางเวลาเราไปเที่ยวต่างจังหวัดนั้นค่อนข้างจะสกปรกนะครับ ก็ไม่แนะนำให้ใช้เกลือนั้นในการรักษานะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเกลือชนิดหนึ่งที่ สามารถนำมาใช้ได้ เราเรียกว่า Epsom salt หรือว่าดีเกลือนะครับและเจ้า Epsom salt เนี่ยเป็นแมกนีเซียมซัลเฟตไม่ได้เป็นโซเดียมคลอไรด์นะครับ แต่ว่าสามารถนำมาใช้ได้ดี โดยเฉพาะในกรณีของพวกปลาที่เป็นเกล็ดพองเนี่ย เกลือเนี้ยสามารถช่วยดึงน้ำออกจากร่างกายของปลาได้ดีมากๆเลย อย่างที่บอกไปนะครับว่าเกลือมันไม่ได้มีพิษต่อสิ่งมีชีวิตโดยตรง แต่ว่าเกลือเนี่ยจะไปเปลี่ยนค่า osmolality ของน้ำ osmolality เนี่ยครับเป็นคุณสมบัติหนึ่งของน้ำนะครับในการเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง น้ำมันจะเคลื่อนที่จากจุดที่มี osmolality ต่ำไป osmolality สูงนะครับ ซึ่งก็อาจจะสับสนเนาะเอาเป็นว่าถ้าหากว่าน้ำเนี่ยมีเกลือมากก็จะมีค่า osmolality มาก สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำนั้นก็จะดึงน้ำเข้าเซลล์ได้ยากขึ้นนั่นเองนะครับ รวมไปถึงว่าถ้า osmolality เนี้ยมันสูงมากพอเนี่ยมันอาจจะสามารถไปดึงน้ำออกมาจากเซลล์หรือจากร่างกายของสิ่งมีชีวิตได้ด้วย สิ่งมีชีวิตต่างๆบนโลกนี้มันวิวัฒนาการมาให้เหมาะสมกับแต่ละนิเวศแต่ละสิ่งแวดล้อมไม่เหมือนกันนะครับ ปลาน้ำจืดหรือว่าสิ่งมีชีวิตน้ำจืด หรือว่าปรสิตที่อยู่กับปลาน้ำจืดทั้งหลายแหล่เนี่ยมันถูกวิวัฒนาการมาให้อยู่กับน้ำที่มี osmolality ต่ำครับ เมื่อ osmolality ถูกเปลี่ยนไปมีค่าสูงขึ้น สิ่งมีชีวิตเหล่านี้อาจจะปรับตัวไม่ได้แล้วก็ตายลง ซึ่งเราใช้คุณสมบัตินี้แหละในการที่จะมารักษาปลา ก่อนอื่นต้องขออธิบายก่อนนะครับว่าความเค็มเนี่ยมันมีหน่วยพิเศษของเขาเป็น ppt หรือว่า part per thousand หรือว่า 1 ส่วนในพันส่วนนะครับ ถ้าหากใช้เป็นภาษาง่ายๆ เวลาที่เราจะเติมเกลือลงไปในบ่อหรือตู้เนี่ยก็คือกรัมต่อลิตร หรือว่า กิโลกรัมต่อตันนั่นเองนะครับ เช่นต้องการความเค็ม 3 ppt ก็คือใส่เกลือไป 3 กิโลกรัมต่อน้ำ 1 ตันนั่นเองนะครับ ก็ ตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราใส่ไปแล้วเราอยากรู้ว่าความเค็มมันได้ถึงจุดที่เราต้องการจริงหรือเปล่า ก็สามารถทำได้ 2 วิธีนะครับ ตัวแรกคือเราเรียกว่าไฮโดรมิเตอร์ซึ่งเป็นการใช้การลอยตัวเนี่ยวัด วิธีนี้อาจจะไม่ค่อย แม่นยำเท่าไหร่ เพราะว่าค่อนข้างจะผิดพลาดได้ง่ายนะครับ รวมไปถึงไฮโดรมิเตอร์ส่วนมากที่ขายเราก็จะเห็นว่า เข็มของเขาเนี่ยสตาร์ทที่ 16 ppt ค่อนข้างจะใช้ไม่ได้กับ การรักษาที่เราใช้แค่ไม่กี่ ppt นะครับ เช่น 2-3 ppt เนี่ยลูกลอยอันนี้ก็จะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ แต่อีกอันนึงที่เราสามารถใช้ได้ก็คือตัว salinometer หรือว่า refractometer นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นการวัดความหักเหของแสงเมื่อมันเคลื่อนผ่านสารละลายที่เราเอามาวัดเนี่ยนะครับ อันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะแม่นยำกว่าใช้ น้ำแค่ประมาณหยด2หยดหยดลงไปบนตัวอุปกรณ์ของเขาเนี่ยเราก็สามารถวัดอ่านค่าได้แล้วไอ้เจ้าสเกลตรงนี้สามารถอ่านได้ตั้งแต่0ไปยัน40 ppt เลยครับ เพราะฉะนั้นค่อนข้างที่จะแม่นยำมากกว่าแล้วก็เหมาะสมกว่า ราคาจริงๆก็มีแบบถูกๆไม่ถึงพันก็มีนะครับ ไปจนถึงอันที่ราคา 2-3 พันก็มีเหมือนกัน ก็สามารถเลือกใช้ได้อันนี้แนะนำครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าต้องการที่จะใช้เกลือหรือว่าความเค็มนั้นเนี่ยเพื่อวัตถุประสงค์อะไรนะครับ ถ้าหากว่าต้องการที่จะใช้เพื่อรักษาพวกกำจัดพวกปรสิตภายนอก อาจจะต้องใช้โดสที่สูงหน่อย แต่ถ้าหากว่าเราแค่ต้องการ ใช้กับปลาที่เพิ่งจะขนย้ายมามีความเครียดเกิดขึ้น หรือว่าป่วยเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็สามารถใช้โดสที่เป็นโดสป้องกัน หรือว่าเรียกว่าเป็นprophylactic dose ได้นะครับก็ใช้แค่ประมาณ 1-3 ppt เท่านั้นเนี่ยก็จะช่วยทำให้น้ำที่อยู่รอบตัวปลาเนี่ยมีความ เข้มข้นมี osmolality ที่ใกล้เคียงกับเลือดของปลานะครับ ใกล้เคียงกับน้ำในร่างกายของปลาทำให้น้ำที่จะพยายามไหลเข้าสู่ร่างกายของปลาเนี่ยน้อยลง ไตของปลาที่จะต้องคอยขับน้ำออกจากร่างกายเนี่ยก็ทำงานน้อยลงครับ ก็เป็นการช่วยลดความเครียดของปลาได้ แต่อีกการใช้หนึ่งเนี่ยเราใช้เพื่อรักษาโรค ใช้เพื่อ กำจัดพวกปรสิตภายนอกเนี่ย อันนี้จำเป็นที่จะต้องใช้ความเข้มข้นของเกลือที่สูงกว่านะครับ เราใช้ไปตั้งแต่ประมาณ 4 จนถึง 6 ppt หรือบางทีก็ถึง 8 เลยนะครับ กรณีที่เชื้อมันดุมากๆ อันนี้จำเป็นที่จะต้องพิจารณาเป็นรายปลาไป เพราะว่าปลาแต่ละชนิดเนี่ยมีความสามารถในการทนต่อความเค็มที่ไม่เท่ากันนะครับ ปลาบางชนิดเนี่ยอย่างปลามังกรเนี่ยสามารถทนความเค็มได้ถึง 15 ppt เนี่ยปลา happy ด้วยไปอยู่กร่อยๆแบบนั้นนะปลามังกรชอบมาก ในขณะที่ปลาบางชนิดอย่างเช่นปลาทองปลาคาร์ฟเนี่ย มันสามารถทนได้ถึง 8 ppt นะครับ แต่ถ้าหากว่าใครเคยลองใช้เกลือกับปลากลุ่มนี้ เราจะเห็นเลยครับว่า เมื่อเราใส่เกลือลงไปได้ขนาดนี้เกิน 5 ppt ขึ้นไปเนี่ยปลาจะสร้างเมือกเยอะมาก แล้วก็มีฟองเยอะมาก ซึ่งฟองเหล่านี้ก็เกิดจากเมือกนั่นแหละ มันก็จะแสดงให้เห็นว่าปลาเนี่ยค่อนข้างที่จะเครียดอย่างชัดเจนเลยนะครับ รวมไปถึงว่าเราก็ต้องคิดด้วยแหละว่าเมือกมันออกมาเยอะ อาจจะมีปัญหาของคุณภาพน้ำตามมาอีกก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ไม่ได้เจอ ทรายว่าปลาป่วยติดเชื้อจริงๆ เราก็ใช้แค่ prophylactic dose เท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าหากว่าปลามันป่วยมากๆแล้วเนี่ย เราก็ใช้โดสที่สูงขึ้นเพื่อทำการรักษาเพื่อกำจัดปรสิตหรือว่าเชื้อโรคภายนอกนั้นออกไป แต่นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังสามารถที่จะใช้โดสสูงแบบสูงปี๊ดกว่านี้ได้นะครับ แต่ว่าอาจจะต้องเป็นระยะสั้น เช่นว่าแช่แค่ประมาณ 5 นาที 10 นาที หรือว่าครึ่งชั่วโมงแบบนี้ แล้วก็คอยสังเกตอาการของปลาว่ามันทนได้หรือไม่ได้ การรักษาด้วยเกลือที่เข้มข้นสูงแบบนี้เราเรียกว่าเป็นการดิบนะครับ ก็เป็นการจุ่มแล้วก็ใช้กับเชื้อที่เราเห็นว่าเฮ้ยมันทนความเค็มได้ค่อนข้างมาก เราใช้ความเค็มที่สูงปรี๊ดเพื่อน็อกเขาทีเดียวแต่ว่าระยะสั้นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำเป็นคอร์สต่อเนื่องไปอีกทีหนึ่ง จริงๆแล้วเกลือเนี่ยจัดว่าเป็นสารเคมีที่ค่อนข้างจะปลอดภัยมากมากมากแล้วนะครับ เรียกว่าผมแนะนำให้ใช้เป็นยาสามัญประจำบ้านเลยแหละ แต่ว่าถามว่ามันมีอะไรที่ควรจะระวังไหมก็อาจจะมีอยู่บ้างนะครับ เช่นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงความเค็มอย่างกระทันหันเนี่ยปลาอาจจะรับไม่ทันแล้วก็ช็อกน็อกได้นะครับรวมไปถึงว่าปลาบางชนิดอาจจะ รับความเค็มที่ สำหรับปลาอื่นมันทนได้แต่ปลาชนิดนี้มันทนไม่ได้ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าการใช้เกลือเนี่ยควรจะละลายน้ำก่อนแล้วค่อยเอาน้ำตรงนั้นเนี่ย ค่อยๆเติมลงไปในที่ที่เราต้องการจะ รักษาปลานะครับ เราพยายามจะไม่ใส่เกลือเป็นเกล็ดๆลงไปประมาณนั้น อีกอันนึงที่มักจะถูกพูดถึงก็คือเรื่องของการทำปฏิกิริยาของเกลือกับสารเคมีอื่นๆเนี่ย จริงๆที่ถูกพูดถึงมากๆก็คือฟอร์มาลีนเนี่ยมันมีผลที่ทำให้เกิดการละลายได้ของออกซิเจนน้อยลงทั้งคู่ ทั้งการใส่ฟอร์มาลีนแล้วก็การใช้เกลือ แต่ว่าการที่เราใช้ความเข้มข้นแค่ประมาณ 1-3 หรือว่าเต็มที่ที่ 8 ppt เนี่ยครับ ถ้าเราแค่ใช้หัวทรายหรือว่าตัวปั๊มเนี่ยช่วยปั๊มอากาศเนี่ย ความเข้มข้นของออกซิเจนในน้ำมันไม่ต่ำจนถึงจุดที่อันตรายแน่นอนครับ เรียกว่ายังเหลือช่องว่างให้ ออกซิเจนหายไปได้อยู่เยอะมากอยู่ แล้วเกลือที่เราใช้ที่ 8 ppt เนี่ยเป็นความเข้มข้นที่ไม่ได้สูงมากมายที่จะเกิดเอฟเฟกต์ขณะที่ปลามีปัญหาครับ และนี่ก็คือเนื้อหาสาระที่อยากจะนำมาแบ่งปัน แล้วก็แนะนำให้ทุกท่าน นำไปใช้กันในวันนี้นะครับ จะเห็นว่าเกลือเนี่ยถึงแม้จะเป็นของธรรมดาธรรมดาที่เจออยู่ตามบ้านได้เนี่ย แต่ว่ามันเป็นของที่มีประโยชน์มากๆ แล้วเวลาที่ผมเจอเคส เริ่มต้นเลยผมก็อยากที่จะเริ่มต้นที่เกลือเช่นเดียวกันนะครับ มันยังประสบความสำเร็จในการรักษาอยู่ในหลายๆกรณีเลยทีเดียวนะครับ และก็ถ้าหากว่า ผู้ชมผู้ฟังนะครับ ถ้าหากรู้สึกว่าเนี่ยมีประโยชน์ก็นำไปแบ่งปันกันให้กับเพื่อนที่เลี้ยงปลา นำไปใช้แล้วก็มีความรู้เรื่องการใช้เกลือกันต่อไปนะครับ และสุดท้ายนะครับ ผมขอให้ทุกท่านมีปลาที่มีสุขภาพแข็งแรง เลี้ยงปลาอย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย ก็จะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ